อ่ะวันนี้เราจะไป ไหว้ศาลพระภูมิที่บ้านห้องเช่าผู้พันบ้านโป่งไผ่กันนะครับ เดี๋ยว ขึ้นรถกันไปเลย ระยะทางประมาณสัก สองกิโลนะครับ ไปครับออกจากบ้าน จากบ้านอุ่นไอรักไปยังห้องเช่าผู้พันบ้านโป่งไผ่ อันนี้เป็นหมู่บ้านเดอะคอร์เนอร์โป่งไผ่ บ้านเราอยู่ซอยเจ็ด ใช้เวลาเดินทางประมาณสัก สามถึงห้า นาทีนะครับ เป็นหมู่บ้านที่มีประชากรประมาณ สองร้อย กว่าครัวเรือน สำหรับเส้นทางที่เราใช้เดินทางจาก บ้านอุ่นไอรักมาห้องเช่าผู้พันเนี่ยออกมาจากหมู่บ้านแล้วก็เลี้ยวขวามาตามถนนสาย สี่แยกท่าตูมโป่งไผ่นะครับ ก็จะเห็นว่าสองข้างทางเนี่ยสมัยเมื่อสัก สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยแถวนี้จะเป็นป่านะ เป็นทุ่งนา ซึ่ง โจรชุกชุมด้วยสมัยก่อนนี้ เดี๋ยวนี้เป็นไงครับไม่น่าเชื่อ มี ตึกรามบ้านช่อง ร้านค้าต่างๆเยอะแยะไปหมด ร้านขายยานี่ อยู่ติดๆกันเลย มีคลินิก ประกันสังคมด้วยนะครับ ที่บ้านโป่งไผ่เนี่ยก็จะมีโรงเรียนหนึ่งโรงเรียนก็คือโรงเรียน วัดโป่งไผ่ อยู่ติดกับตัววัดเลยนะครับอยู่ซ้ายมือเนี่ย ผมไม่ได้จบโรงเรียนนี้นะ ผมจบจบโรงเรียนวัดเหมือนกันอันนี้โรงเรียนบ้านโป่งไผ่ครับไม่ใช่โรงเรียนวัดโป่งไผ่ แล้วก็ผ่านวัดโป่งไผ่ ผมเคยมาบวชวัดเนี้ยลูกชายผมก็ บวชที่วัดนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ จะทอดกฐินวันที่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ ท่านใดมี จิตศรัทธาก็มาร่วม ทำบุญทอดกฐินกันได้นะครับ ทางเข้าห้องเช่าผู้พันเนี่ยให้สังเกต ตรงนี้นะครับจะมีเซเว่น อยู่ซ้ายมือให้ขับตรงไปเลย อย่าเลี้ยวโค้งนะครับมันเป็นโค้ง ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยจะไป ตลาดโป่งไผ่ให้ตรงเข้าไปครับ ตรงเข้าไปจะไปออก นิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่ได้นะครับ แต่ของเราเข้าไปประมาณสักสองร้อยเมตร ให้สังเกตด้านซ้ายมือไว้ ด้านซ้ายมือจะมี ผ่านบ้านทรงไทยนะ จะมีร้านตัดผม ตัดผมชายทำเล็บต่อเล็บ ลูกชิ้นทอดเนี่ยครับเตรียมเลี้ยวได้เลยปลาหวานซาลอนเนี่ย เห็นบ้านสีชมพูนี้ไหมครับกับกลางซอยคาเฟ่ ให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับ ขับไปให้สุดซอยเลย สังเกตจะมีต้นมะม่วงนะครับ สุดซอยนี้ ของผมจะอยู่ลึกหน่อย สงบเรียบร้อยปลอดภัยครับห้องเช่าผู้พัน บ้านโป่งไผ่ มันอยู่ที่อยู่ต่ำกว่าเขานะ เนี่ยครับเตรียมเลี้ยวขวาเลยครับ จะเห็นป้ายสีแดงมีห้องว่างให้เช่า ติดต่อบ้านไม้สองชั้น เราก็เดินทางมาถึงห้องเช่าผู้พันนะครับสิบห้าห้อง ซ้ายมือเนี่ยจะเป็นของห้องเช่าผู้พันนะครับ ก็ฝาก ท่านที่ยังไม่มีที่พักหรือต้องการที่พักก็มาอยู่กับเราได้นะครับห้องเช่าผู้พันบ้านโป่งไผ่ มาดูสภาพห้องที่ เราปรับปรุงกันเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ให้หลานๆซึ่งเป็นช่าง มาปรับปรุงให้เตรียมพร้อม สำหรับ ท่านที่ต้องการจะเช่านะครับ มีห้องนี้มีพัดลมด้วยนะ ทาสีใหม่ครับ เปลี่ยนฝ้า ทาสี สียังไม่ได้เก็บ ทั้งนอก ทั้งในห้อง ตรงนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะ มาเคลียร์ความสะอาด แล้วก็ถ้าใครต้องการจะเช่าก็ยินดีนะครับติดต่อมาได้ นี่นะครับห้องเช่าผู้พันบ้านโป่งไผ่ มีห้องว่างให้เช่าติดต่อบ้านไม้สองชั้นได้เลยหรือจะโทรไปที่ ศูนย์ แปด สี่ ห้า ศูนย์ เก้า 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 แปด ก็ได้นะครับ ติดต่อผมได้เลย แล้วก็กลับบ้านกันครับ เสร็จพิธีเรียบร้อยแล้ว ห้องนี้ว่างนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ห้องหมายเลขสิบ